สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้อัปเดตนะคะ ปลาตัวโตขึ้นค่ะ นะคะ เรามาดูกันนะคะ ปลานิลกับปลาจาระเม็ดค่ะ ปลาบึกไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน หกตัวใช่ไหมคะ ตัวแดงๆจาระเม็ดค่ะ โตแล้ว ดูสิ อืม ต้องทำราวกั้นตรงนี้ค่ะ ต้องติดราวกั้นตรงนี้ไม่งั้นไอ้ม่อนเขาจะเขาเคยเอ่อ เอ่อตะคุบปลานะคะ ปลาตายสองตัว ก็เลยทำตรงนี้กั้น ดูดิ จาระเม็ด กับปลานิล ไปทางโน้นเหรอลูกทางนี้ อือ นี่แหละไอรินเห็นตรงอย่างอย่างนี้แหละ แต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่กว่า ไม่รู้มันเป็นปลาอะไรลูก เห็นแค่ฟอดหางขึ้นมา ดู โอ้ยอ้น เมื่อกี้อะ ปลาอะไรไม่รู้ ที่สระของป้าแมงมีปลาธรรมชาติด้วยนะคะ แต่เอ่อน่าจะไม่เยอะแต่คงจะตัวโตค่ะ ปลาธรรมชาติ แต่อันเนี้ยเป็นปลาที่ป้าแมงซื้อมาค่ะ จระเม็ดกับปลานิล ปลาเขาก็กินปลากินอาหารต่างกันนะคะ <coughs> ปลานิลกับปลาจระเม็ด มีวิธีกินอาหารที่แตกต่างค่ะป้าแมงเคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ โอเคค่ะป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยามเย็นบรรยากาศยามเย็นอยู่ที่ <laughs> แสงทองสาดจากข้างหลังนะคะ ข้างหลังเป็นทิศตะวันตกค่ะ ข้างหลังป้าแมง ข้างหน้าที่มองเห็นเนี่ยเป็นทิศตะวันออกค่ะ โอเคค่ะ